สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะพามาดูข้าวไร้สารพิษค่ะ อันนี้ข้าวปลูกไว้กินเองค่ะ ประมาณเกือบ2ไร่ค่ะ ไม่ได้เอามาโปรโมทขายนะคะ อยากให้ เพื่อนๆได้ดู ว่าจริงๆแล้วข้าวเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ ปุ๋ย ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง เราก็ได้กินเห็นไหมคะ นี่ ข้าวเม็ดสวยด้วย นานี้ไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเกี่ยวข้าว แล้วเราไม่เอาฟางออก ให้ฟางเนี่ยคลุมดินไว้ เพื่อให้ จุลินทรีย์ เขาได้มีที่อาศัยอยู่ เนี่ยค่ะ ผลงานของข้าวไร้สารพิษ ปีนี้โชคดีน้ำเยอะ ไม่ได้เปิดน้ำข้างนอกเข้ามาเลยค่ะ ข้าวเราก็ไม่เป็นโรคด้วย สวยไหมคะ ข้าวงาม อันนี้น้ำเขาแห้ง เดี๋ยววันนี้จะเกี่ยวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวเม็ดเต็มรวงเลย เห็นไหมคะ แต่ว่า รวงอาจจะไม่ใหญ่ไม่หนาเหมือนกับที่เขาใส่ปุ๋ยเคมี แต่ว่าเราได้กินข้าวที่ ปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ แต่ถ้าเกิดทำเยอะ ที่เขาทำขายกันเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อได้ ผลผลิตที่มากกว่า อันนี้เรากินเอง เราปลูกแบบ ธรรมชาติเลยค่ะ ธรรมชาติ พระแม่ธรณี พระพิรุณ พระพาย พระแม่คงคา ให้ข้าวเรากิน โดยที่เราไม่ต้องเอาสารพิษลงไปในดิน การที่เราใส่ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้าและยาฆ่าแมลงจะทำให้ดินแข็งดินแน่น แต่เนี่ยค่ะ นาแปลงนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมี ไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้า และไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง เพียงแต่ว่า เราตอนที่เราเกี่ยวข้าว เราจะให้ฟางข้าวเนี่ยค่ะ คลุมหน้าดิน คลุมหน้าดินไว้เพื่อให้ จุลินทรีย์เนี่ยค่ะ เขา ได้มีที่อยู่ แล้วเขาก็จะช่วยพรวนดินทำให้ดินเราเนี่ยค่ะ ฟู ทำให้โครงสร้างของดินดี เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ข้าวอินทรีย์ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย